ใช้ของถ่านหรือว่า
สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนะสัตตะนะ คลิปนี้เนจะมาสาธิตการหมักผมด้วยเกลือดำและการใช้เกลือดำกับร่างกายนะคะ อันนี้เนใช้เกลือดำหกช้อนชาพูนๆนะคะ กับน้ำเปล่าสองแก้ว ในการที่จะผสมสำหรับเอาไว้สำหรับหมักผมนะคะ คนให้ละลายให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ พอมันละลายเข้ากันเราก็หาไอ้ที่ใส่ ซึ่งเนเนี่ยจะใช้เหมือนตัวที่ใช้สำหรับบีบซอสนะคะ ขวดนี้นะคะ แล้วมันจะมีที่สำหรับหยอด เพราะเดี๋ยวนี้จะหยอดไปที่หนังหัวนะ สำหรับใครที่ เอ่อ กลัวว่ามันจะเค็มเกินไปก็ลดปริมาณลงได้ ใส่น้ำเพิ่มได้นะคะ มันสามารถเก็บเอาไว้ได้นานได้ หรือจะทำเป็นน้ำเกลือ แล้วก็เอาไปไว้ดื่มเป็นเกลือแร่ได้นะคะ จริงๆแล้วเกลือดำใช้ได้สารพัด เดี๋ยวเราจะไป
มาสาธิตการหมักผมนะเพื่อน คือถ้า สมมุติว่าขี้เหนียวกลัวเปลือง กลัวเปลือง ไอ้เกลือดำนะ ก็สระผมไปก่อน ใช้แชมพูอะไรอยู่ก็สระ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  ไปก่อนได้เลยนะคะ จากนั้นก็ ค่อยๆนะ สมมติว่าเราสระผมแล้วเนาะ แล้วก็ นี่นะคะ มันจะมีที่หยอด วิธีนี้มันประหยัดมันโดนโคนผม เพราะเวลา มันเหมาะสำหรับคนที่ผมร่วงนะคะ ใส่เข้าไปในโคนผมเลย เหมาะกับคนผมเยอะ จะเอาหมักหน้าหมักตาได้หมดเลยนะคะ เนี่ยหยอดไปทุกอันเลย หยอดหยอด เหมือนน้ำทะเล แสบตาจ้ะ แสบตานิดนึง แต่มันโดนตามันไม่เป็นอะไรค่ะเพื่อนๆนึกถึงเวลาเราลงน้ำทะเลเนาะ อืม แล้วก็หยอดไปแบบนี้นะคะ หยอดให้ทั่ว จะใช้อันนี้เล็กหน่อยก็ได้ค่ะ หยอดไป หยอดหนังหัว หยอดแล้วก็ แล้วก็ให้มันทั่วทั่วหัวค่ะ พยายามอย่าให้มันเข้าตา เข้าตามันแสบ แต่แสบแต่มันไม่เป็นอันตรายอะไรนะคะ เกลือ มันช่วยฆ่าเชื้อไวรัส เนี่ยพอเราหยอดนี้เนาะ แล้วก็ หมักทิ้งไว้ พักหนึ่ง อืมหมักไว้อย่างนี้ แค่นี้เลยค่ะ เนี่ย ประมาณยี่สิบนาทีก็ได้นะหมักไว้ แล้วพอเดี๋ยวเราก็ไป สระผมออกสักรอบนึงเพราะว่ามันอาจจะมีกลิ่นกำมะถันอยู่นะ ก็ไปสระออกสักรอบนึงสำหรับคนที่สระผมไปแล้วนะมันจะมีกลิ่นกำมะถันเนาะ ถ้าบางคนก็ไม่ชอบกลิ่นกำมะถันก็ล้างน้ำธรรมดาบางคนทนไหวก็ล้างน้ำธรรมดาได้นะคะไม่ต้องออกก็ได้ หรือทนไม่ไหวก็ นี่เสร็จแล้ว หมักทิ้งไว้สิบห้านาที แล้วก็ล้างออก ทำแบบนี้นะคะ อาทิตย์หนึ่งสักสองสามครั้งก็ได้นะ น้ำเกลือเนี่ยเพื่อนๆเอามาล้างหน้าได้ตอนเช้านะ หรือสามารถที่จะเอา บ้วนปากแปรงฟันได้นะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะเป็นน้ำเกลือดำนะก็ สำหรับกลั้วคอตอนเช้าอืม อืม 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 จะบอกว่า เวลาที่จะเป็นหวัดทำเหมือนคันคออย่างเงี้ย ทำแบบนี้ มันจะหายหวัดเลยนะคะเพราะเขามียาฆ่าเชื้อธรรมชาติอยู่ ส่วนใครที่ไม่ต้องการใช้กาแฟสวน ดีท็อกลำไส้ใช้เกลือดำแทนได้ไม่ต้องทำเค็มปีมากก็ได้เพราะว่ายิ่งเค็มปีอ่ะมันจะยิ่งเข้มข้นแล้วมันก็จะซึมเข้าไปเยอะเนาะ ซึ่งการทำแบบนี้ถ้าสมมติเราสามารถบ้วนปากได้วันละสามรอบนะคะเพื่อนๆมันจะป้องกันอ่า เขาเรียกว่าแบค อะไรนะ ตัวแมงกินฟันอะสเตปโตคอคคัสเนาะตัวแบคทีเรียตัวไม่ดีอยู่นั้นเนาะ อืม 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 หรือว่าจะใช้ผงถ่านแปรงก็ได้ ใช้ผงถ่านหรือว่า พอผงถ่านแปรงเสร็จก็ ก็ ก็ใช้เกลือดำอีกรอบนึง ของขายที่ทำเองนะ ง่ายค่ะ นะ พอเสร็จ ลิ้นดำ พอบ้วนปาก อืม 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 โอกาสในการที่เราจะเป็นแบบ <coughs> อักเสบแบบ หมดหมดโอกาสนะคะถ้าใช้เกลือดำบ้วนทุกวัน เดี๋ยวนี้ขออนุญาตไปสระผมและอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวจะมาดูว่าผมนี้เนี่ยสลวยขนาดไหนนะคะ
เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้นะคะคือผมที่หลังจากสระเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะใช้แล้วผมก็ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปทดลองใช้กันนะ เกลือดำนะคะ ถ้ามันเค็มมากไปก็ลดปริมาณลง แล้วถ้ามันเหนียวหัวไปก็ จริงๆอะสระพร้อมกับเกลือได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราพอกหัวไว้เกลือก็จะซึมเข้าไปไอ้ส่วนที่เหลืออยู่แล้วก็ใช้แชมพูธรรมชาติสะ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  แล้วเราก็นวดสักทีนึง ซึ่งนี่แหละเป็นวิธีการใช้เกลือที่แบบ ได้ประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่าเกลือดำเนี่ยเขาเป็นเกลือธรรมชาติที่มีแต่ประโยชน์มากเลยนะคะ เราสามารถใช้ดีท็อกก็ได้ ใช้พอกหน้าก็ได้ ใช้หมักผมก็ได้ หรือจะใช้บ้วนปากก็ได้ นะคะ นี่ก็เป็น เคล็ดลับหนึ่งที่เนใช้เกลือดำ นอกจากกินทำอาหาร หรือว่านอกจากที่จะแบบดื่มเวลารู้สึกเจ็บคอ รู้สึกไม่สบาย ก็จะใช้เกลือดำ สำหรับใครที่ใช้เกลือดำแบบไหนยังไงมาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะ หรือว่าใครสงสัยอะไรก็ เขียนมาที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ เนยินดีจะตอบ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมีวิชาอาหารปลอดภัย อาหารเป็นยาอาหารรักษาโรคได้นะคะ เนได้รวบรวมเมนูอาหารกว่า หนึ่งร้อย เมนูนะคะ เอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือครัวไร้ผงชูรส ตอนนี้นะคะมีจำหน่ายแล้วนะคะ ในราคา สี่ร้อย บาทค่ะ